สวัสดีครับทุกคนก็ คนเดิมนะอันดา วันนี้จะมารีวิว น้ำ สองตัวที่ได้ซื้อมา น่าจะไม่ได้มีขายแค่ที่จีนนะ แต่แบบรู้สึกว่าที่จีนเขาน่าจะชอบกินกัน เพราะว่าขายเยอะมาก ขายกันแบบเยอะมาก อันแรกนะฮะ ก็ นี่ เป็นน้ำรูปลิง แล้วก็มีพระจันทร์ มีภูเขา แล้วรู้สึกเหมือนจะเป็น น่าจะเป็นชาสักอย่าง เออไม่เขียนด้วยว่า ไม่ ไม่มีเขียนภาษาอังกฤษเลย ก็ เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดู แล้วก็ตัวที่สองด้วย ตัวที่สองนี้ก็เป็นเหมือนน้ำองุ่น อืม ก็ดูแปลกๆดี ไม่ ไม่มีเขียนบอกอะไรเลย เดี๋ยว ดูกัน ดูนะ เดี๋ยวติดไมค์ก่อน โอเค อืม ก็ ดูดีใช้ได้ เออ เป็นน้ำใสๆเนาะ อืม กลิ่นหอมๆเหมือน เหมือนพีช เหมือนลูกพีช ประมาณแบบชาพีชอ่ะ อืม อธิบายไม่ถูก แต่แบบว่า มันหวาน มีรสชาติเหมือนพีช แล้วก็เปรี้ยวๆเหมือนเลมอน อืม ก็ไม่แย่นะ โอเค โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ ดีดีครับ ดีครับ ดีดี อร่อย อีกอันนึงเป็น น้ำองุ่น อะไรไม่รู้ เอ่อ ซี หนึ่งร้อย คารามันซี โอเค เป็นภาษาจีนครับ เราไม่รู้ว่าคืออะไร เราลองชิมกัน อืม เนี่ยถ้าเทียบกันอะ สองตัวนี้มัน อันนี้จะสีขุ่นกว่า อันนี้จะสีใสๆหน่อย รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นน้ำองุ่น ไม่ก็น้ำส้มเปรี้ยวๆนะ เดี๋ยวลองดูลอง ว่าจะเหมือนกับที่คิดไหม อืม ว้าว อืม โอเค มันคือ น้ำมะนาว แบบว่า น้ำมะนาวบ้านเราเลย ที่แบบว่า น่าจะเอาไว้ใส่แบบเวลาทำส้มตำ ทำน้ำยำอะไรเงี้ยแบบว่าเปรี้ยวเลย เปรี้ยวมาก อืม ถ้าผมเดานะ ซีหนึ่งร้อยเนี่ย น่าจะแบบวิตามินซี มั้ง เดาเดาไม่รู้ อืม เปรี้ยวจริง โอ้ย เปรี้ยวมาก ก็ไม่แย่ครับ ก็ไม่แย่เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวดี อืม พอ กินอันเนี้ย อันนี้แบบจืดไปเลย แบบว่า ไม่ไม่เชิงจืดอะคือรสเปรี้ยวอันนี้หายเลย มันจะเหลือแต่แบบรสหวานอย่างเดียว เพราะว่าอันนี้มันเปรี้ยวไปแล้ว เปรี้ยวเปรี้ยวมากเลย เปรี้ยว อืม เปรี้ยว แล้วก็ อย่างที่สามอันนี้เป็นน้ำที่ น่าจะเป็นน้ำทั่วไปสำหรับบ้านเรา แต่ว่า เอ่อ มันก็ เป็น อาจจะเป็นครั้งแรก ของผมที่เคยกินน้ำยี่ห้อนี้ นี่เป็นน้ำจีน เป็นน่าจะเป็นน้ำเปล่า ของโรงแรม มีรูปนี้มีอะไรอย่างนี้ด้วย ก็ มาชิมน้ำเปล่าที่จีนกัน อู้ มีกลิ่นแบบว่า กลิ่นเหมือนน้ำเปล่า ก็กลิ่นเหมือนน้ำเปล่าแต่แบบ มีติดปลายลิ้นอะแบบ มีกลิ่นติดปลายจมูกนิดหน่อย อืม มันคือน้ำเปล่า ไม่มีอะไรเลยแบบว่า มันคือน้ำเปล่า รสชาติเหมือนน้ำเปล่า ทุกอย่างแบบโอเค คือถึงจะเป็นน้ำจีนแต่ก็กินได้ กินได้ อืม ดีครับ ครับก็ น้ำสามตัวนี้ น้ำกับน้ำเปล่าอีกอันหนึ่ง ก็อร่อยดีครับ ถ้าเกิด มีนำเข้ามาขายก็น่าจะ น่าน่าลองน่าลองกิน ถ้าเกิดนำเข้ามาขายในไทยเนาะก็อร่อยดีครับ ครับ ก็ อันนี้ก็ สุขสันต์ปีใหม่ล่วงหน้าครับ แล้วก็ เอ่อเจอกันคลิปหน้า บาย